เมื่อตำรวจหมาตัวหนึ่งที่ทำงานพลาดตลอดเวลา ต้องมาเจอกับการทดลองที่ต้องทำให้ตัวเองนั้นเป็นฮีโร่ บังฟลุ๊คลุ๊คหนังขอเสนอ Underdog น้องหมาพิทักษ์โลก คำเตือนเนื้อหาในเรื่องนี้มีการ spoil แหลก ใครที่ยังไม่เคยดูและไม่อยากโดน spoil ก็กดข้ามไป ส่วนท่านใดที่ขี้เกียจดูหนัง และอยากรับชม spoil ก็เข้ามาดูกันได้เลย เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมใน spoil เรื่องต่อๆไปของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ เริ่มเรื่องกันด้วยที่ศาลากลางแห่งหนึ่ง ในขณะที่กำลังแถลงการเรื่องคดีที่ปิดไม่ลง น้องหมาตัวหนึ่งที่เป็นตัวเอกของเรื่อง ก็ได้กลิ่นอะไรบางอย่าง จากนั้นก็เดินเข้าไปที่กล่องกล่องหนึ่ง แล้วสารวัตรก็ได้เรียกหน่วยสวาทเพื่อมาเคลียร์พื้นที่ แต่พอทีมเก็บกู้ระเบิดมาเปิดดู สุดท้ายแล้วมันก็เป็นแค่ขาหมูที่สมาคมพ่อค้าขาหมูนั้นเอามาเป็นของฝาก และหมาน้อยตัวเอกก็ได้เดินจากไปพร้อมกับเสียงหัวเราะของเพื่อนหมาที่เยาะเย้ยเขา และพอเขานั้นเดินออกไปเขาก็ถอดชุดตำรวจหมาออก แล้วก็มีใครบางคนมาจับตัวเขาและขังไว้ที่กรงณสถานที่แห่งหนึ่ง หลังจากที่เขานั้นโดนจับขังกรงเขาก็ได้พูดไปว่า ตัวเขาไม่ใช่หมาจรจัดที่จะถูกจับมาที่เทศบาล และหมาข้างๆก็ได้บอกว่าที่นี่ไม่ใช่เทศบาลที่ไหน ถ้าเทียบกับที่นี่แล้วเทศบาลถือว่าเป็นสวรรค์มากเลย แล้วก็ได้บอกต่อไปอีกว่าตอนกลางวันนั้นก็ปกติดี แต่ตกตอนกลางคืนแล้วจะมีเรื่องแปลกๆ หมาตัวเอกก็ได้พูดว่ามันแปลกๆยังไงเหรอ แต่ก็ได้ไปถามหมาข้างๆว่านั่นมันทรงอะไร และหมาข้างๆก็ได้โมโหไปว่าไม่รู้จักทรงผมเด็กแนวเหรอ เออวะกูก็ว่าแปลก แล้วหมาตัวเอกก็ได้ถามว่าอะไรคือเรื่องแปลกๆเหรอ แล้วหมาข้างๆก็ไม่ได้พูดอะไร แต่แค่บอกว่าถ้าเกิดเจอผู้ชายใส่เสื้อยาวสีขาว และถือเข็มอันเบลเลอร์ บอกได้คำเดียวเลยว่าวิ่งเหอะ และในขณะที่ไซมอนนักวิทยาศาสตร์ได้เข้ามาในตึก ก็มียามคนหนึ่งบอกว่าไม่สามารถเข้าได้ แต่เขานั้นก็ได้โชว์บัตรของเขาว่าบัตรของเขานั้นผ่านตลอด แล้วก็มียามอีกคนที่บอกกับยามคนที่เข้ามาใหม่ว่าให้เขาเข้ามาเถอะ และยามคนนั้นก็ได้พาไซมอนเข้าไปที่แลบและในขณะที่เขากำลังจะเข้าแลบเขาก็ได้ผุดเรื่องที่น่าเจ็บใจสำหรับเขา และก็ได้บอกให้ยามคนนั้นเอาหมาตัวใหม่เข้ามาทดลอง และแจ็คพอตก็ได้ไปตกอยู่ที่หมาตัวเอกของเรื่อง ในขณะที่หมาตัวเอกกำลังจะถูกทดลองนั้น มันก็ได้จามใส่หน้าไซมอน และพอไซมอนจะแทงเข็มฉีดยาไปที่หมาตัวเอก มันก็ได้วิ่งหนีไปทั่วห้อง และไซมอนก็ได้บอกให้ยามจับตัวมันมาให้ได้ การไล่จับหมาตัวนี้ก็ทำให้ข้าวของเสียหายเป็นจำนวนมาก รวมทั้งเซรุ่มต่างๆที่อยู่ในชั้นก็ได้ตกลงมาใส่หมาตัวเอก ดรไซมอนที่ได้เห็นดังนั้น เขาก็รู้ทันทีว่าเขานั้นทำสำเร็จแล้ว และหมาตัวนั้นก็ได้ทะลุประตูหนีไปที่ลิฟต์ ในขณะที่ไซมอนกำลังอึ้งในสิ่งที่เขาได้เห็น ก็มีของติดไฟชนิดหนึ่งที่ร่วงลงมาใส่ตัวของเขา และหลังจากนั้นไซมอนก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส และหลังจากนั้นไม่นานตำรวจก็ได้เข้ามาเคลียร์พื้นที่ และตำรวจก็ได้ถามเบาะแสกับยามที่เพิ่งเข้ามาทำงานใหม่ จนเราได้รู้ว่ายามคนนี้เคยเป็นตำรวจมาก่อน และหลังจากการสอบสวนเสร็จสารวัตรก็เลยเยาะเย้ยยามที่เพิ่งเข้ามาสมัครงานใหม่ หลังจากที่หมาตัวเอกหนีจากการทดลองมาได้ มันก็รู้สึกหิวและไปคุ้ยหาอะไรกิน แต่แล้วก็มีหมาเจ้าถิ่น3ตัว เข้ามาเพื่อที่จะจัดการกับหมาตัวเอก และพอรู้ว่ามันกำลังจะมีภัยหมาตัวเอกก็ได้วิ่งหนีจากหมาจรจัด3ตัวนี้ และมันก็ได้พบความเปลี่ยนแปลงของตัวเอง แต่มันยังไม่ทันจะได้สังเกตอะไร มันก็ได้ถูกรถชน ซึ่งคนที่ชนก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ก็คือยามใหม่ที่เฝ้าตึกนั่นเอง ซึ่งยามคนนั้นก็ได้เอามันกลับมาที่บ้าน หมาที่โดนชนนั้นไม่เป็นอะไรเลย แต่กลับเป็นรถที่บุบซะเอง แล้วพอมาถึงบ้านเราก็ได้รู้ว่ายามคนนั้นชื่อแดน และในทางด้านหนึ่งแจ็คที่กำลังหาข้ออ้างในการลาเพื่อที่จะไม่ไปเรียน แดนก็ได้เรียกแจ็คผู้เป็นลูกชายให้มาดูอะไรบางอย่าง ซึ่งก็เป็นหมาที่เขานั้นเก็บมาจากการที่ไปชน และแจ็คก็ได้ตั้งชื่อหมาตัวนี้ว่าชูชาย ซึ่งก็แปลว่าที่ขัดรองเท้า ซึ่งแดนผู้เป็นพ่อก็ได้ขอให้แจ็คดูแลมันไปก่อน ชูชายเข้าไปนอนในบ้านและก็ได้ฝันถึงไซมอนที่อธิบายถึงเซรุ่มว่าตัวของเขานั้นตัดแต่งหรือเปลี่ยนเซรุ่มได้ตลอดเวลา และตามที่เขาต้องการ หรือวิ่งเร็วเหมือนเสือชีต้า หรือจะมีพลังเท่ากับช้างหนึ่งตัว แล้วพอมันตื่นขึ้นมามันก็ได้กลิ่นอาหาร มันได้เข้าไปที่ครัวและคาบกระป๋องกระป๋องหนึ่ง แต่ด้วยความที่ว่ามันกัดแรงเกินไปอาหารก็ได้พุ่งออกมาจากกระป๋อง แล้วพอมันเจอไปรษณีย์มันก็ได้เห่าจนกระจกแตกไปจนถึงแว่นตาของไปรษณีย์คนนั้น แล้วพอมันรู้สึกว่ามันเริ่มสนุกกับสิ่งที่มันทำ มันก็เลยไปเห็นลูกบอลลูกหนึ่งที่อยู่ใต้โซฟา มันได้เข้าไปในโซฟาและก็งัดโซฟาขึ้นมา โดยที่ตัวมันไม่รู้เลยว่ามันมีแรงเยอะขนาดไหน พอแจ็คกลับมาถึงบ้านก็ได้เห็นความวินาศสันตโลที่หมานั้นได้ทำไว้ แจ็คก็เลยรีบทำความสะอาดเพราะกลัวว่าพ่อของเขานั้นจะเข้ามาเห็น แต่ในขณะที่เขานั้นกำลังจะทำความสะอาดก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง แต่พอรู้ว่าเสียงนั้นมาจากชูชาย ทั้งสองก็เลยตกใจเป็นอย่างมาก เย็ดเข้โคตรเท่หมาพูดได้ และแจ็คกับชูชายก็ได้ไปคุยกันที่สวนสาธารณะ แจ็คก็ได้ถามกับชูชายว่าเขานั้นสามารถพูดได้กี่ภาษา ชูชายได้ตอบกวนๆไปว่าที่พูดอยู่ตอนนี้ยังรู้เรื่องไม่พออีกเหรอ และมอลลี่ก็ได้เข้ามาหาแจ็ค แจ็คก็ได้บอกให้ชูชายเงียบๆและทำภาษาหมาเข้าไว้ ซึ่งเธอคนนี้เป็นนักข่าวของโรงเรียนและเป็นคนที่แจ็คนั้นชอบมาก มอลลี่ก็ได้ถามกับแจ็คว่าเขานั้นคุยอยู่กับใคร ซึ่งแจ็คก็ได้ตอบว่าเขานั้นคุยกับหมาที่เขานั้นเลี้ยงไว้ และมอลลี่ก็ได้บอกว่าเธอนั้นก็เลี้ยงหมาเช่นกัน และเธอก็ได้เรียกชื่อหมาพอลลี่ให้มาหาเธอ ซึ่งนั่นก็ทำให้ชูชายปิ๊งหมาตัวนี้ตั้งแต่แรกเห็น และชูชายกับพอลลี่ก็ได้คุยกัน แต่ยังไม่ทันไรมอลลี่ก็ได้ขอตัวแจ็คเพื่อที่จะออกไปก่อน แล้วแจ็คก็ได้ขอให้ชูชายทดสอบว่าชูชายสามารถได้ยินเสียงระยะไกลได้ไหม แต่ชูชายนั้นทำได้แล้วก็บอกรายละเอียดของคนที่พูด แม้ว่าจะอยู่ที่ไกลก็ตาม และหลังจากนั้นชูชายก็ได้ยินเสียงมอลลี่ที่กำลังถูกโจรทำร้าย และชูชายก็ได้วิ่งไปหามอลลี่ ซึ่งชูชายนั้นก็รู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าเขานั้นวิ่งเร็วมาก และก็สามารถบินได้ด้วย แต่ในระหว่างที่ไปช่วยมันก็ทำข้าวของเสียหายเละเทะตลอดทาง แต่แล้วชูชายก็สามารถช่วยมอลลี่ได้สำเร็จ แจ็คก็ได้เข้ามาหาในขณะที่มอลลี่นั้นกำลังบอกรูปพรรณสันฐานให้กับตำรวจ แต่ดูจากสิ่งที่ตำรวจวาด <sighs> บอกว่าหมาซักก็สิ้นเรื่อง แล้วพอมาถึงบ้านชูชายก็ได้ขอให้แจ็คเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ แม้แต่พ่อของเขาก็อย่าให้รู้ ก็มีชายคนหนึ่งมาเคาะที่หน้าประตู แล้วก็ได้ถามกับแจ็คว่าเห็นหมาที่อยู่ในรูปนี้ไหม ซึ่งหมาในรูปก็ตรงกับชูชาย แต่แจ็คนั้นกลับบอกไปว่าเขานั้นไม่เคยเห็นหมาตัวนี้ คนที่ตามหมาก็ได้ยินเสียงตึ้งตั้งจากข้างใน แจ็คก็ได้อ้างไปว่าเขานั้นช่วยกันจัดของกับคุณตาที่ตาบอด แจ็คได้แกล้งตะโกนหาคุณตา และชูชายก็ได้ตอบกลับอย่างรู้งาน และชายคนที่ตามหาหมาก็ได้เดินจากไป แจ็คก็ได้ถามชูชายไปว่าเขานั้นมาตามหาชูชายทำไม ชูชายก็ได้บอกว่าเขานั้นน่าจะโดนสารทดลองโดยบังเอิญ และก็ได้ผลสำหรับเขา พวกนั้นก็เลยตามหาชูชาย และหลังจากนั้นพ่อของแจ็คก็ได้กลับมาถึงที่บ้าน ซึ่งแจ็คนั้นก็ได้ถ่วงเวลาแต่ก็ไม่เป็นผล เมื่อพ่อของแจ็คได้เห็นสภาพห้อง เขานั้นก็ตัดสินใจที่จะเอาหมาไปให้เทศบาล แต่แจ็คนั้นไม่ยอมก็เลยขออาสาที่จะเลี้ยงมันต่อ และพ่อของแจ็คก็ได้บอกว่าถ้าเกิดว่าจะเลี้ยงมันต้องรับผิดชอบทุกอย่างเกี่ยวกับมัน และทางด้านของดรไซมอนเขานั้นก็ยังไม่ตาย และตัวของเขาก็ได้ค้นพบห้องแลบใหม่ อาจจะเป็นห้องแลบใต้ท่อที่ดูสกปรกสกปรกไปหน่อย แต่ตัวของดรไซมอนก็รู้สึกพอใจกับมันเป็นอย่างมาก และวันต่อมาแจ็คก็ได้พาชูชายออกไปข้างนอก แล้วก็ได้พาชูชายไปดูเบสบอล ตัวของชูชายนั้นก็สนุกดีกับการที่ได้ดูเบสบอล แต่แจ็คก็ได้เล่าว่าเขานั้นมีทีมเบสบอลเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้เก่งเท่าทีมอื่น ซึ่งทีมของเขานั้นก็เหมือน underdog ในสายตาคนอื่น ซึ่งในทีมนั้นก็มีแต่คนห่วยมารวมตัวกันนั่นเอง และจากนั้นแจ็คก็ได้ให้ปลอกคอกับชูชาย เพื่อที่ว่าเวลาเขาหลงทางจะได้มีคนพากลับมาที่บ้าน ดรไซมอนเล่าเข้ามาที่ตึกเพื่อที่จะไปแลบของเขาที่ถูกทำลาย เขานั้นต้องการที่จะเอาอุปกรณ์บางอย่าง เพื่อที่จะไปสร้างสิ่งที่เขานั้นต้องการ และในทางด้านของแจ็คกับชูชาย แจ็คก็ได้เล่าว่าพ่อของเขานั้นเคยเป็นตำรวจ แต่เขาต้องลาออกเพื่อที่จะดูแลแจ็ค แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ค่อยว่าง ซึ่งแจ็คก็ได้บอกกับชูชายไปว่าเขานั้นสามารถช่วยผู้คนได้ ซึ่งชูชายก็ได้บินทะลุประตูเพื่อที่จะไปจัดการโจรที่อยู่ในร้านเพชร ซึ่งชูชายก็ได้ทำออกมาได้ดีมาก ซึ่งหลังจากเหตุการณ์คืนนั้นชูชายก็ดังเป็นอย่างมาก เพราะจะมีหมาสักกี่ตัวที่สามารถบินได้และจัดการกับผู้ร้ายได้ และหลังจากนั้นแจ็คก็ได้ถามกับชูชายว่าชูชายเคยอ่าน comic ไหมและคำถามนี้มันก็ไม่น่าถามเอาซะเลย และหลังจากนั้นแจ็คก็ได้ทำชุดฮีโร่หมาให้กับชูชาย ซึ่งสิ่งที่แจ็คทำออกมาแต่ละชุดก็ ตัดไปตอนท้ายเลยดีกว่า และในที่สุดแจ็คก็ได้เอาเสื้อของพ่อที่เป็นตา Underdog ให้กับชูชายได้ใส่ และหลังจากนั้นก็ตามสูตรหนังฮีโร่ละคือการช่วยคนและออกข่าว แล้วก็เป็นที่ฮือฮาและก็ดัง กูนึกว่ากูดูหนังซูเปอร์แมน ทางด้านของดรไซมอนที่กำลังทดลองหมาให้พูดได้ แต่แล้วเขานั้นก็ทำไม่สำเร็จ เขาเลยต้องการที่จะจับ Underdog เพื่อที่จะสกัด DNA และสร้างเซรุ่มเพื่อที่จะให้ได้ผลกับหมาทุกตัว และแคทก็ได้พูดว่าถ้าเขาแต่งเป็นหญิงจะสวยไหมเนี่ย อะไรของมันวะ และแจ็คก็ได้แต่งเป็นหญิงจริงๆ เพื่อที่จะล่อ Underdog และจับไปให้ไซมอน แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ทำไม่สำเร็จและโดนไซมอนด่าชุดใหญ่ ชูชายกับแจ็คก็ได้นั่งคุยกันอยู่หน้าบ้าน และหลังจากนั้นก็มีชายคนหนึ่งเข้ามาทักชูชายว่าเขานั้นเหมือน Underdog แจ็คที่เห็นท่าไม่ค่อยดีก็ได้บอกกับชูชายไปว่าเขานั้นต้องพรางตัวให้มากกว่านี้ และสิ่งที่แจ็คทำกับชูชายนั่นก็ ปลอกคอหมาหน่อยเนี่ยนะ และแถมชูชายยังใส่ต่อหน้าพอลลี่อีกด้วย และหลังจากนั้นหมาสามตัวที่เคยมาหาเรื่องชูชายก็ได้มาหาเรื่องเขาอีกครั้งหนึ่งมันนั้นได้เข้ามาขู่ชูชายและทำให้ชูชายเสียหน้าต่อหน้าพอลลี่ แต่ก่อนที่หมาสามตัวนั้นจะกลับก็ได้ไปต้อพอลลี่ต่อหน้าชูชายอีกด้วย พอลลี่ก็ได้พูดกับชูชายว่าเขานั้นต้องสู้และยืนหยัดด้วยตัวเองให้ได้ และพอลลี่ก็ได้พูดกับชูชายไปว่าเขานั้นอยากเจอ Underdog สักครั้งหนึ่ง และในคืนนั้น Underdog ก็ได้เข้ามาหาพอลลี่ แต่เธอนั้นก็ไม่มีอะไรให้ Underdog กิน เพราะตัวของเธอนั้นแค่อยากเจอ Underdog เฉยๆ Underdog ก็ได้พาเธอหนีเที่ยว และได้ขโมยของกินชาวบ้านและพาไปกินที่ตึกสูง ซึ่งทั้งคู่นั้นก็มีความสุขกันดี และทางด้านแดนพ่อของแจ็คก็ได้ถูกจับเป็นตัวประกัน โดยมีหมาทั้ง 3 ตัวเฝ้าเขาอยู่ ที่เขาจับตัวพ่อของแจ็คเพื่อที่จะให้ Underdog นั้นออกมาช่วย และพ่อของแจ็คก็ได้ตะโกนหาชูชาย ทางด้านแจ็คที่อยู่กับมอลลี่ ชูชายก็ได้ยินเสียงพ่อของแจ็ค ชูชายได้บอกกับแจ็คว่าตอนนี้พ่อของแจ็คนั้นโดนจับอยู่ ซึ่งไซมอนได้จับพ่อของแจ็คไว้ที่แลบใต้ดิน ซึ่งชูชายนั้นก็จะไปช่วยพ่อของแจ็คโดยการที่แจ็คนั้นไปด้วย แล้วก็ได้บินไปยังสถานที่ที่พ่อของแจ็คนั้นโดนจับ และพอมาถึงชูชัยก็ได้ยื่นข้อเสนอว่าไซมอนจะทำอะไรในตัวเขาก็ได้ ขอแค่ปล่อยพ่อของแจ็คก็พอ แล้วหลังจากนั้นดรไซมอนก็ได้สกัด DNA จากชูชัยออกมา แล้วก็ได้บรรจุไว้ในแคปซูล ดรไซมอนก็ได้นำยาให้กับหมา 3 ตัวกิน จนตัวของพวกมันนั้นมีพลังแบบเดียวกันกับ Underdog และไซมอนก็ได้เอาแคปซูลหมาธรรมดาให้กับชูชัยกิน ซึ่งนั่นทำให้ชูชัยไม่มีพลังพิเศษอีกต่อไป และหลังจากนั้นไซมอนก็ได้พาหมาทั้ง 3 ไปที่ศาลากลาง และทางด้านพ่อลูกที่ถูกมัดอยู่ก็ได้ช่วยกันแก้มัด แล้วก็ได้ตามไปที่ศาลากลางเช่นกัน และทางด้านของศาลากลางก็ได้มีตำรวจหรือ FBI ปิดล้อมพื้นที่เป็นจำนวนมาก ชูชายแจ็คและพ่อของเขาก็ได้ตามมาที่ศาลากลาง แล้วก็ได้สังเกตการณ์ข้างนอก ชูชายที่ได้กลิ่นระเบิดเขาก็ได้ตัดสินใจเพื่อที่จะเข้าไปข้างใน ดรไซมอนก็ได้ต่อรองกับผู้ว่าซึ่งตัวของไซมอนต้องการเงินพันล้าน พร้อมนิรโทษกรรมให้กับเขา แล้วก็สร้างห้องแลบให้กับเขาใหม่ เพื่อที่ตัวเขานั้นต้องการจะสร้างอนาคตให้กับมวลมนุษยชาติ แต่แล้วชูชัยก็ได้หล่นมาจากด้านบน แล้วก็มาโดนที่ลูกโลก และได้กลิ้งไปหาผู้ว่าจนสลบ และชูชัยก็ได้ไปกัดกระเป๋าเสื้อของดรไซมอนจนขาด และเม็ดยาก็ได้หล่นกระจายเต็มไปหมด ซึ่งหลังจากที่ชูชัยนั้นได้กินยาเข้าไป ชูชัยก็กลับมามีพลังเหมือนเดิม ชูชัยนั้นต้องการที่จะไปที่วางระเบิด แต่ดรไซมอนก็ได้สั่งหมาทั้ง 3 ให้ขัดขวางชูชัยไว้ สุดท้ายชูชัยและหมาทั้ง 3 ก็ได้วิ่งไต่กำแพงไล่กันไปมา ทางด้านของมอลลี่ก็ได้แอบดูแคทที่ตั้งระเบิดอยู่ด้านบน แต่มอลลี่ก็ดันไปเห่าให้มันได้ยินอีก เจริญและหมาพาซวย หลังจากที่แคทได้ยินเสียงหมาเห่า ก็ได้จับมอลลี่มามัดไว้ข้างระเบิด ดรไซมอนที่ดูท่าว่าหมาทั้ง 3 นั้นจะไม่ได้เรื่อง ดรไซมอนก็ได้กินยาเพื่อที่จะทำให้พละกำลังของตัวเองนั้นมากขึ้น และดรไซมอนก็ได้เห็นโล่ก็ได้ปาโล่ไปให้ชูชายรับ แต่ด้วยสัญชาตญาณของหมามันก็เลยไปรับจริง ๆ และหลังจากนั้นหมา3ตัวที่กำลังจะจัดการกับชูชาย ชูชายนั้นก็ได้เจรจากับหมา 3 ตัวนี้ และก็ได้พูดแทงใจดำกับหมาทั้ง 3 ที่เจ้านายนั้นไม่สนใจใยดี และสั่งให้ทำนู่นทำนี่โดยที่ไม่สนใจในตัวของหมาทั้ง 3 เลย และหลังจากนั้นหมาทั้ง 3 ก็ได้แปรพักมาจัดการกับเจ้าของของตัวเอง แต่ไซมอนที่ดูท่าว่าจะเสียเปรียบก็ได้ตั้งระเบิดเวลาไว้ และหลังจากนั้นชูชายก็ได้วิ่งตรงมาหาแจ็คเพื่อที่จะขอเปลี่ยนเป็นชุด Underdog ทางด้านแดนพ่อของแจ็คก็ได้พูดคุยกับผู้ว่าเพื่อที่จะไปจัดการกับไซมอนเอง แต่สารวัตรก็ได้กันท่าว่าเขานั้นไม่ใช่ตำรวจ แต่ผู้ว่าก็ได้ตวาดใส่สารวัตร ผู้ว่าก็ได้บอกให้แดนไปจัดการได้เลย และผู้ว่ายังบอกอีกว่าถ้าเกิดว่าทำสำเร็จเขานั้นจะให้แดนกลับไปทำงานเป็นตำรวจเหมือนเดิม และเลื่อนยศให้ด้วย และแดนก็ได้เข้าไปฉีดเซรุ่มให้กับดรไซมอนให้กลายเป็นคนธรรมดา แล้วก็ได้นำตัวดรไซมอนออกมาได้สำเร็จ ทางด้าน Underdog ก็ได้เข้าไปช่วยแก้มัดมอลลี่ มอลลี่ได้เอาเซรุ่มลงไปให้ตำรวจ และส่วน Underdog ก็ได้นำระเบิดไปฝังไว้ในดินที่ลึกมาก แต่แล้ว Underdog ก็ทำสำเร็จ และตัวเขาก็กระเด็นลอยไปถึงอวกาศ ก่อนที่เขานั้นจะตกลงมายังพื้นโลกอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งคนที่เห็นเหตุการณ์ยังไงก็นึกว่าตาย เพราะว่าลงมาสูงขนาดนั้น แต่สุดท้ายแล้ว Underdog ก็รอดตายมาได้ และหลังจากนั้นไซมอนก็โดนจับ แต่การโดนจับครั้งนี้ของเขาก็ได้ไปอยู่ในที่ที่เขาไม่ชอบมากที่สุด คือการได้อยู่กับแคท ทางด้านของชูชัยก็ได้คุยกับพอลลี่ ก่อนที่จะมีเรื่องที่เขานั้นต้องไปทำภารกิจ แต่ในระหว่างที่เขานั้นกำลังจะไปเปลี่ยนชุด หมาทั้งสามก็ได้มาหาเรื่องเขาอีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้ชูชัยได้คำรามจนหัวหน้าหมานั้นขนหลุดไปเลย ซึ่งนั่นก็ทำให้หมาทั้งสามหนีจากชูชัยไปอย่างไว และพอชูชัยเปลี่ยนเสื้อในตู้โทรศัพท์เสร็จว่าฉากนี้มันคุ้นๆนะ แล้ว Underdog ก็ได้บินลอยไปลอยมา และหนังก็ได้จบลง